อีกหลุมศพพบหลักฐานที่น่าสนใจกว่านั้น ศพถูกฝังโดยมีหินขนาดใหญ่ทับที่คอหรือไหปลาร่า เพื่อป้องกันไม่ให้แวมไพร์ลุกขึ้นจากหลุมศพได้อีก เป็นความหวาดกลัวที่เปลี่ยนวิธีการฝังศพในยุคนั้น อีกทฤษฎีคือแวมไพร์คือผู้ป่วยที่เกิดภาวะแคทาเลปซีหรือโคม่าที่ถูกประกาศว่าตายแล้ว และถูกฝังทั้งเป็น เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมา ร่องรอยการต่อสู้ในโลงศพก็ถูกตีความว่าเป็นการกลับมาของแวมไพร์ ในแง่มุมของประวัติศาสตร์ ชื่อของวลาดที่ สาม หรือวลาด the Impaler ผู้ปกครองชาวโรมาเนียนที่โหดเหี้ยมในศตวรรษที่ สิบห้า คือแรงบันดาลใจหลักของตัวละครเคานต์แดรคูล่าของแบรมสโตเกอร์ ความกระหายเลือดของเขาคือความจริงที่น่ากลัวในหน้าประวัติศาสตร์ ท่ามกลางความหวาดกลัว ตำนานได้กำหนดกฎแห่งการอยู่รอดของมนุษย์ แวมไพร์ไม่สามารถทนต่อแสงแดดได้ กลัวไม้กางเขน และถูกดึงดูดด้วยเมล็ดพืช เป็นจุดอ่อนที่ทำให้มนุษย์สามารถต่อสู้ได้ จุดอ่อนที่โดดเด่นที่สุดคือแสงอาทิตย์ ในหลายตำนาน แสงแดดคือจุดสิ้นสุดที่แท้จริงของแวมไพร์ ซึ่งสะท้อนถึงความอ่อนไหวต่อแสงแดดของผู้ป่วยพอไฟเรีย และการหลีกเลี่ยงแสงสว่างในยุคโบราณ แม้ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นคว้าเกี่ยวกับค้างคาวดูดเลือด ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ใช้เลือดเป็นอาหารหลัก การค้นพบในชีววิทยาชี้ว่า สัญชาตญาณของการดูดเลือดมีอยู่จริงในธรรมชาติ ตำนานแวมไพร์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ยุโรปเท่านั้น ทั่วโลกต่างมีตำนานของผู้กระหายเลือดในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่กูในตะวันออกกลาง ถึงเจียงซือในเอเชียตะวันออก เป็นความหวาดกลัวสากลต่อความตายที่ปฏิเสธที่จะสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นโรค ความเข้าใจผิด หรือตำนานที่อิงประวัติศาสตร์ เรื่องราวของแวมไพร์ยังคงหลอกหลอนจินตนาการของเรา เป็นความกลัวต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในความมืด ที่มาพร้อมกับความอมตะที่เราปรารถนา และความกระหายเลือดที่เราหวาดกลัว